วันนี้พบเกม Slither.io อีกเช่นเคยเลย อันนี้เป็น EP ที่2ของ Slither นะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะเล่นเพลย์ออนไลน์ เลยเนาะ ถ้า เล่นให้ได้อันดับท็อป10ละกัน ถ้าไม่ท็อป10ก็ เลิกเล่นเลย เล่นสักกี่ครั้งดีไม่รู้เนาะ โอ้ เองนี่ EP ที่แล้วเนาะเป็นแบบว่า เพื่ออันดับหนึ่งนะ เพื่ออันดับหนึ่ง อันนี้ก็ มาแล้ว Google Play Google Play Google Play ให้ฉันกินเถอะนะ แล้วเราจะติดท็อปอันดับ10แต่ไม่ถึง1ก็ได้นะคะ อีกแล้ว โอ้โห ทำไมตอนนี้มันเยอะจัง ตัวใหญ่เพ่นพ่านหรอ โอ้โห เห็นอันนี้ เห็นแล้วน่ากินเลย เฮ้ย อุ้ย เสียว ตายอีกแล้ว เฮ้ยจะมาลอยครั้งนึงเลย อันดับหนึ่งนี่ก็ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ มอนี่ รู้สึกไม่ค่อยจะเก่งขึ้นเลย ทันกระตุกเนาะ หลังจากที่ดูคอมเมนต์ของ Play Store เนี่ยบอกว่ากระตุกไลน์เพย์ออนไลน์เล่นไม่ค่อยดี โอ้ถ้าไม่มีเพย์เกมอีกครั้งนะ ตายแน่ๆ ลบทิ้งกันแน่นอน เราจะไปตรงกลางเนาะ แต่ตอนนี้จะพยายามไม่ตายละกัน จะไม่ประมาท โอ้มือช้า โอ้จะเจอแล้วเจอแล้ว แน่ อย่ามาแอมฉันนะจ๊ะ เข้าใจไหม โอ้คนกากหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นชื่อสีเขียวตรงเนี้ยที่เดินไปอยู่ ตัวสีน้ำเนี่ย นี่เราก็เล่นได้แล้วเนาะ พยายามไม่ตายแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ โอ้ จะตายมาก แต่วันนี้เนี่ยจะเล่นสักประมาณ 6 หรือ 5 นาทีนะคะ ถ้า วิธีติดท็อปอันดับ10นะเล่นง่ายๆเลย กินจุดไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปสนใจใครนะคะ อย่าเพิ่งไปไฟมันก่อน โอ้ เก่งจัง โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอ้ย เล่นได้ยังไงวะ เอ้ย เสียวเสียวเสียวเอ้ย จะกดไปไหนลูก กดพีดกดพีดกดพีดโอ้โห ตายเลยอ่ะ เล่นอีกแล้วว่ะนี่อะไรนะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวนี้เล่นเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ เอาแค่4 นาทีก็พอแล้ว เพราะเดี๋ยวจะลงคลิปอีกไปเรื่อยๆเลย อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกนะคะ ลงอันนี้อันสุดท้ายกัน ดูซิจะติดอันดับ1หรือไม่ ชื่ออะไรนะ อุ้ย ฟิช ฟิช นายจะไปไหน โอ้โห อะไรมาจะเต้นจะกิน รู้สึกว่าเขาจะไม่สนใจเลยนะคะ เขาไปไหนของเขากันแน่ ไม่บอกแล้วเขาจะไปตาย หายไปแล้ว เดี๋ยวมาไฟกับฉันไอ้ตุดเล็ก นี่แน่ เราจะตายด่านนี้หรือไม่ อันนี้เล่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ จะท็อปอันดับ10ไหม คิดว่าจะ โอ้โห จุกเกือบ มา อยากเล่นก็ไม่บอก จะเหนื่อยตรงนี้นั่นแหละ นี่แน่ กินได้แล้ว คิดว่าจะติดอันดับ10เนี่ยมันยากมากเลยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วย